Daiwa exceler 2023 รอกสปินนิ่งสเปคสุดโหดจากทาง Daiwa ตัว body วัสดุทำมาจากเทคโนโลยี Cyon V ซึ่งนำคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับเรซินทำให้ body แข็งแรงทนทานเท่ากับโลหะ แต่มีน้ำหนักเบากว่ามากๆ รอก exceler ยังใช้เทคโนโลยี Air Drive Design ในการออกแบบตัวรอก เหมือนรอกตัวท็อปๆของทาง Daiwa รุ่นสูงๆทำให้มีรูปทรงที่สวยงาม บางเบา และมีความสมดุลมากๆในการหมุนรอก และยังช่วยให้มีความลื่นไหลเป็นพิเศษ ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะอยู่ในรอกหลักหมื่นของทาง Daiwa เท่านั้น นับว่าเป็นความใจถึงมากๆที่เอามาใส่ไว้ในรอกหลักพันแบบนี้ ยังไม่พอ exceler ยังได้ใช้เทคโนโลยี Touch Digi Gear ทำให้เกียร์มีความแข็งแรงทนทานมากๆ สามารถใช้งานหนักเป็นเวลานานๆได้ รอกตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม เป็นรอกที่ออกแบบมาใหม่ และใส่ใจทุกรายละเอียด ครอบคลุมทุกงาน จัดว่าเป็นรอกตัวธงรุ่นใหม่ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับผม